สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราพามาดูบ้าน
อ่านี่นี่
ไม่ได้พามาดูบ้าน เราต้องการให้ซื้อ
อ่าให้ซื้อบ้านอ่านี่
<laughs>
มีป้ายบอกนี่
อ่า
บ้านแสนสุขร้อยหกสิบตารางวา
อ่านะคะ
อ่านี่นี่
แปลงนี้เป็นโฉนดคุดแดงนสสี่จอนะคะแล้วก็อยู่ในเขตเทศบาลจอมบึง
อ่า
อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี
นี่ไฟฟ้าน้ำประปามี
ประปาภูมิภาคด้วยนะครับ
นี่สำคัญตรงนี้เอ๊ะสำคัญกว่านั้นอีกนี่ถนนนี่นี่
อ่า โอ้
สิบเมตร
นี่ถ้าไม่เก่งว่ารถจะชนนะ
โอ้โห
มาตีเทนนิสเล่น
ถนนกว้างสิบเมตรอ่า
<laughs> กว้างมาก อ่าแล้วก็เป็นถนนคอนกรีตด้วยนะคะแล้วก็แถมยังเป็นลักษณะเหมือนวงแหวนด้วยเนาะ
อ่าวนวนรอบได้อ่ะ
เออ วนได้วนได้
ทางนี้ย้อนแสงนิดนึงเห็นไหมนู่นปากพาทางขึ้นมา
นะตรงนั้นเป็นทางลาดยาง
แล้วก็มานี่ อ่าแล้วก็เลยเลยเลยหน้าแปลงออกไปก็จะเป็นทาง
อ่ะ
อ่าวนได้
ใช่ คือความสะดวกสบายคือกว้างมากแล้วก็ถนนสามารถวนได้
กว้างมาก อ่า
นะคะเออ
แล้วก็อยู่ในเขาเรียกอะไรอยู่ตลาดอยู่ในเขตตลาดอ่า
อยู่ในเขตตลาด เขตเทศบาลจอมบึงเพราะฉะนั้นนะคะออกไปจากตรงนี้ไปแค่ตลาดอ่ะประมาณสักสองสามกิโล
อ่า อ่าถึงตลาด
อันนี้ของกินของใช้มีหมด
อ่าแล้วที่สำคัญเซเว่นส่งถึงนะจ๊ะหลังนี้
อ้าวก็ใกล้อยู่แค่นี้
อ่าเซเว่นส่งถึง
อ่าแล้วก็
ลูกค้าชอบถามร้านสะดวกซื้อส่งถึงไหมอะไรไหม
ไม่ต้องกลัว
มันต้องกลัวถึงนะอ่า
อ่ะแล้วก็ ถนนดีแล้ว
อ่า
หน้าบ้าน
ล้อมมีรั้วมีล้อมรอบขอบชิดเรียบร้อย
อ่านะมาเดี๋ยวดึงประตูให้ดู
อ่ามีประตูให้นี่
อ่า แบบปั๊บปั๊บ
อ่า
มีให้ครบเสร็จสับ
แล้วก็เทคอนกรีตตั้งแต่หน้าปากทางเข้าไปเลยไปถึงโรงจอดรถของเราเลย
อ่ะรับนู่นเลยลงจอดรถลงจอดรถเนี่ยจอดได้หนึ่งคันก่อนแล้วกันเนาะ
อ่าคันใหญ่ๆได้หนึ่งคัน
อ่าแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครจอดคันเล็กก็จอดเข้าไปด้านในก็ได้สองคัน
อ่า ด้านใน ได้เดิน
อ่ะ
และที่สำคัญตรงนี้ทางเจ้าของเนี่ยเขามีการแต่งสวน
ขออนุญาตเดินหน่อยนะ
อ่าเขาปูปูหญ้าปลูกต้นไม้ให้เสร็จสรรพ
<laughs> อ่านี่นะคะ
นี่
แล้วก็มีต้นไม้ให้นะคะเราจะบอกเป็น
อ่า นี่ไม่ได้ปูแค่นี้นะเขาปูรอบเลยนะ
ใช่
ตั้งแต่ไปนี่ไปหลังบ้านแล้วก็ออกมาด้านข้างนี่นี่เขาปูรอบไปเลยโอ้โห
อ่ะเดี๋ยวพาดูด้านหลังด้วยนะคะแต่ตอนนี้คือที่เห็นคือเขียวๆแบบนี้เลย
ได้เลย เขียวๆเลย
อ่ะแล้วก็ต้นหน้าบ้าน
อันนี้มั่งม
ต้น มั่งมี
ปูให้อ่าแล้วด้านข้างก็มีต้นหมากแซมๆไป
อื ม อ่ะนะคะถ้าเกิดว่าใครชอบอย่างอื่นเดี๋ยวมาเพิ่มเติมแต่ตอนนี้เราให้เท่านี้
อ่าสวยงาม อ่า ลืมลืมบอกอีกอย่างหนึ่ง
อ่ะ
ไอ้ตรงสนามหญ้าเขาเนี่ยเขาจะมีเขาฝังอันนี้ไว้ไอ้ตัวสปริงเกอร์
โอ
อัตโน้มัติ
อ่านะคะนี่นะคะ
อ่า มันจะมีตุ่มๆอยู่อ่านี่นี่
ใช่ไหม นี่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 
อ่านี่นี่
นี่นี่นี่ฮะ
อ่าเดี๋ยวมีมีภาพไปดูเดี๋ยวมีภาพประกอบให้อ่า
อ่านะคะ ก็ฝั่งนี้ก็มีต้นไม้อีกฝั่งนี้มั่งมีฝั่งนี้มงคลเหมือนกัน
อ่า อ่า
นี่ นี่
อะไรอะไรอะไรพึกๆนะผมลืมแล้ว
รัตน พฤกษ์
อ่ารัตนาพฤกษ์
อ่ะชื่อมาให้เท่ๆจริงๆก็คืออะไร
อ่า คุณสายลุงแหละบ้านเราอย่าเรียกเยอะเลย
<laughs> คือพูดอันนี้รัตนะ
อ่า
<laughs> โอเค
อ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาคุย เยอะแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเราพา
พามาดูในบ้านดีกว่าทีนี้
อ่ะเราพาดูเข้าบ้านดีกว่าเออเดี๋ยวก่อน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 แป๊บนึงตรงนี้นะคะนอกจากว่าเขาจะมีระบบน้ำให้เราแบบก็ฉีดอะไรพวกนี้แล้วนะคะ
ตัวบ้านจะมี ครับ อ่าก็มีก๊อกสนามไปให้
อ่ะเรายังมีนี้อีก
เพื่อล้างโรงล้างรถ
ใช่มีให้เพิ่มเติมด้วยนะ
ได้ บ้านหลังนี้นะพื้นที่ใช้สอยมันอ่าร้อยสิบสามตารางเมตร
อ่ะแต่ว่าเนื้อที่ที่ดินแปลงที่ดินเนี่ยค่ะร้อยหกสิบตารางวา
อ่า ร้อยหกสิบตารางวา สามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวและหนึ่งห้องโถง
อ่ะ
หนึ่งโรงจอดรถคือตรงนี้นี่อ่า
อ่ะลงจากรถอยู่ตรงนี้ไปงั้นเดี๋ยวเราพาขึ้นข้างบนนั่ง
ไปเดี๋ยวพาดูด้านในกัน ด้านหน้าก็ยังมีสเต็ปยกพื้นขึ้นมา
นี่นะคะยกขึ้นมาประมาณนี้
สักห้าสิบเซนยกขึ้นมานี่
นี่ นี่
แล้วก็ปูนปูกระเบื้อง
อ่ะเนี่ยแล้วตรงนี้นะคะก็จะเป็น
ก็มีกันตรงกันตก
เออเขาเรียกอะไรนะเราสามารถที่จะเอาเอาเก้าอี้หรืออะไรมาวางได้
ระเบียง เก้าอี้มานั่ง นี่ปูเสื่อนั่งกินหมูทะหน้าบ้านดูวิวดี นี่มาดูในกล้องนี่โอ้โหสวยงามเลยนี่มุมนี้
<laughs> นะโอ้
โอ้โหเป็นไง
นะ
อ่าเขียวๆอ่า
อ่านะคะเดี๋ยวไว้ข้างหน้านี้เดี๋ยวก็มีเพื่อนบ้านอีกนะคะเพิ่มเติมอืม
อ่า เขาเพิ่งถมไปเมื่อตอนกลางวันเรามารอบหมดแล้ว
ใช่
เขากำลังปรับถมกันอยู่
เราก็อยากบอกอีกอย่างนะบ้านหลังเนี้ยถ้าเกิดว่าใครจะยื่นกู้เนี่ย
ครับ
เราให้ยื่นกู้ด้วยนะ
อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นก็จั่วราคามาเลยดีกว่าไหม
ได้เลยจ้ะเสนอราคามาจ้ะ
บ้านหลังนี้นะคะเนื้อที่หนึ่งร้อยหกสิบตารางวาแล้วก็เนื้อที่บ้านเนี่ยค่ะก็คือหนึ่งร้อยสิบสามตารางเมตร
อ่า ครับผม
ราคานะคะอยู่ที่สองล้านหนึ่งแสนบาทสามารถยื่นกู้ได้เราออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดเลย
โอ้โห อ่า นี่เป็นไงโอ้โหจุก
อืมมามาถ้าเกิด
อ่ะก่อนอื่นก่อนจะไปไกลตรงนี้ก็คือห้องโถง
อ่ะ
อ่า
นี่ค่ะก็จะ
แล้วก็มีคมไอ้นี่
มีฝ้า
กระซิบบอกนิดนึง
มันจริงๆมันมันมันเปลี่ยนสีได้อ่ะ
อ่ะเปลี่ยนสีไม่เท่าไหร่มันเป็นลำโพงบลูทูธในตัวด้วยอันนี้
ฮะ
มันเป็นลำโพงบลูทูธด้วย
ว่ามันก็เป็นเทคได้เลยสิเปลี่ยนไฟด้วยแล้วก็มีไอ้พวกนี้ด้วยนะ
ได้เลย อ่าได้เลย โอ้โหครบ
โอ้
นี่
ย
ไฟดวงกลางนี่นะนี่นี่
สงสัยไม่ได้กินหมูกระทะแล้วมั้งเงี้ย
อ่าถ้าใครมาดูบ้านนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูมันเป็นเป็นลำโพงในตัวด้วยโอ้โห
โอเค นะคะถ้าอย่างนั้น
นี่ก็ห้องโถงกว้างๆเลย
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องกินเป็นแบบบุฟเฟ่
อ่า
ไม่ใช่หมูกระทะอย่างเดียวแล้วอ่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจะบอกก่อนนะคะว่าอ่าไป
อ่ะแบ่งแบ่งเป็นซีกซ้ายซีกขวาดีกว่านะ
อ่ะถ้างั้นพี่ขอซีกขวาก่อน
อ่าได้จ้ะ
อ่ะถ้าเกิดว่าซีกนี้นะคะก็จะมีห้องน้ำก่อน
อ่า
อ่ะ
อันนี้จะเป็นเอ่อห้องน้ำรวมนะ
อ่ะห้องน้ำรวมนะคะ
โอ้โหกว้างๆเลย
กว้างๆนี่
มีฝักบัวมีชักโครก
อ่า
อ่า อ่างล้างหน้าอยู่มุมนี้
อ่ะส่วนอันที่เหลือนี่ก็มาเพิ่มเติม
มาเพิ่มเติมมาเราเตรียมไว้ให้แล้วลูกค้ามาเพิ่มเติมได้เลยอ่า
อ่ะ ได้หรือว่าเยอะเออแล้วแต่ตกลงกันด้วยอ่ามา
อ่า แล้วก็นี่อันนี้นี่เผื่อนี่อ่าเรามีเซฟตรง safety เรียบร้อยไม่ต้องกลัว
อ่า safety cut
นี่เพียบพร้อมอ่า
อ่าเรามีระบบไฟให้เรียบร้อยแล้วก็นี่เป็นห้องนอนแรกก่อนแล้วกันอ่า
อ่านี่ห้องนอน
มา ฝั่งนี้
นี่
ห้องนอนนี้
ตรงนี้เป็นอ่าห้องนอนเล็ก อ่าประมาณสักเท่าไหร่เนี่ยสี่คูณสี่เมตรโดยประมาณนะ
ตอนนี้ดูลมดิลมลมขอเปิดอันนี้หน่อยนะหูลมลมลม
อ่า อ่านี่ให้ดูดูวิวห้องนี้ก็เห็นสวน
นี่
ข้างบ้านเรา
อ่ะฮะ
โอ้ ดู
ดูแล้วก็พัดลมมันแรงก็นั่น
ลม โอ้โห ลมแรงขนาดไหน
<laughs> อ่ะแล้วเดี๋ยวเราไปห้องถัดไปโอเคไป
โอ้โห ลมดีประตูดังใหญ่เลย
อ่ะก็เดี๋ยวไปห้องนอนที่สองแล้วก็ที่สามก่อนแล้วกัน
ครับผม
อ่ะนี่ ห้องนอนนี้ถือว่าเป็นห้อง
อ่าห้อง master
เออเป็นห้องนี้แล้วกันเพราะมีห้องน้ำในตัว
อ่านี่เป็นห้องใหญ่ แล้วห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยอ่านี่
ใช่อาจจะให้ดูอันนี้ก่อนตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเห็นไหมหน้าต่าง
อ่านี่ก็จะ
อันนี้ชมวิวหน้าบ้านได้
วิวหน้าบ้านอ่าประมาณนี้
อ่า นี่เลย
นี่เลยความกว้างประมาณสัก ห้าเมตรคูณหกเมตรแล้วมั้งนี่ห้องนี้
หนึ่งสองสามสี่ประมาณสี่ สี่คูณสี่เมตรเปล่า
อ่า สี่เมตรอ่านี่สี่เมตรกว่านี่แหละเพราะห้องเล็กมันวันสี่คูณสี่ไปแล้ว
อ่าเดี๋ยวเราขึ้นให้เดี๋ยววัดให้นะอ่ะ
อ่าเดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าหาตัวเลขมาให้แล้วกัน
อ่าโอเคได้จ้ะอ่ะนี่มาดูห้องน้ำห้องนี้
อ่าห้องน้ำนี่
มา
ก็มีการแยกโซนเปียกโซนแห้งให้เรียบร้อย
อ่ะใช่ค่ะก็เหมือนเดิมนะ
นี่อ่าเป็นไง
อ่าแยกกันแบบเป็นสัดส่วนจะบอกได้เลยว่า
ห้องน้ำแต่ผมชอบชักโครกนะชักโครกเขาใหญ่ดีนั่งสบาย
ห้องก็กว้างไม่อึดอัดอ่าเนี่ยไปเดี๋ยวเราไปอันนี้เป็นห้องที่สองเนาะ
อ่า ครับผม
อ่ามาเรามาห้องที่สามตึ๊บ ปึ๊บ อันนี้เป็นห้องที่สาม
อ่า ขออนุญาตปิดประตูนิดนึง
อ่ะนี่
อ่าห้องที่สาม
เพราะวันนี้ลมแรง ลมแรงเดี๋ยวลมพัด
ต้องขอ ขออนุญาตปิดประตูนิดนึง
ประตูนี่
อ่า
เนี่ย
ห้องที่สองนี้ก็จะมีขนาดเท่ากับห้องแรกเลยอ่าแต่อยู่คนละด้านกัน อ่า
อืม นะคะแล้วก็มองเห็นสวนหลังบ้าน
อ่านี่
แอ ด
ก็จะมีต้นมั่งอะไรต้นมะม่วงต้น
มีต้นมะม่วงมีต้นลิ้นจี่แล้วก็มีต้นนู้นคือต้นเงาะเขาปลูกไว้ให้ค่ะ
อ่า โอ้โหมีให้แล้ว
แต่ว่าพืชผักสวนครัวเดี๋ยวมาปลูกกันเพิ่มกันนะคะ
แล้วฝั่งนี้เราก็เห็นแล้วนี่เพื่อนบ้านไม่ต้องกลัวเหงานะกำลังสร้างกันเลยเนี่ย
ใช่ แต่เรามีสเปซนะเราไม่ได้ติดกับเขาเลย
นี่ นี่เราก็มีพื้นที่ข้างบ้าน
อ่ะแล้วก็มีนี่ถังสำรองน้ำเราก็มีให้ด้วยนะ
อ่า เดี๋ยวพาไปดูข้างนอกด้วย
อ่าได้
อ่ะไปอันนี้ก็เหลือห้องครัวห้องหนึ่ง
อ่ะมา
ไป
ปึ๊บเรา มาดูห้องครัวกัน เดี๋ยวขอปิดประตูให้เขาก่อน อ่ะ ห้องครัวอันนี้เขาจะมีประตูที่แบบปิดไม่ให้กลิ่นเข้ามา
อ่าเวลาทำกับครัวกับข้าวกินจะได้ไม่เข้ามาห้องนั่งเล่นอ่านี่เลย
อ่ะตรงนี้นะคะมีซิงค์อันนี้บ้านหลังนี้ยังไม่มีคนมาอยู่นะแต่อันนี้ก็คือว่าของเจ้าของบ้านเขาเอามาวางไว้เขาไม่ได้
ครับ อ่า ฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อนอ่าก็มี
ใช่เขาเขาไม่ได้ทำอะไรนะ
อ่าตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์ปูน
จ้ะ
อ่าแล้วมีประตูหลังบ้าน
อ่ะเดี๋ยวเปิดให้มันดูสว่างๆก่อนแป๊บนึง
อ่านี่นี่นี่เป็นไงเป็นไงโอ้โห
อ่า จะได้เห็นชัดๆนะคะ
นี่อ่า
อันนี้เขาก็มีมุ้งลวดให้นะ
แล้วก็ไอ้ตรงเนี่ยผมชอบตรงนี้เลยตรงเคาน์เตอร์บาร์เขาปูกระเบื้องให้
อ่ะตรงนี้ทำความสะอาดง่าย
ทำความสะอาดง่ายไม่ต้องห่วงเลยโอ้โห
อ่ะ แล้วก็ตรงนี้มีชิงล้างจานนะคะมีที่ครอบนู่นนี่นั่น
ครับผม แล้วก็เปิดได้เก็บของเก็บของได้
อ่ะด้านล่างก็มีที่เก็บของนะคะเออเนี่ยค่ะ
โอ้โห เป็นไง
มีหมดเลยนะฝั่งนี้ก็วางเตาแก๊สได้นะคะ
อ่ะ ได้ได้ก็มีเหมือนกัน
อ่าที่เก็บของเหมือนกันนะกว้าง
นี่อ่าด้านหลังให้ดูด้านหลังนิดนึงตรงนี้เพื่อตั้งตู้ยงตู้เย็นได้
ๆอันนี้เขามีปลั๊กไว้ให้แล้วปลั๊กไฟเรียบร้อย
อ่าตู้เย็นตั้งนี่
ไว้สำหรับตู้เย็นเลยอืม
โอ้โหเหมาะ อ่ะเดี๋ยวพาดูข้างหลังนิดนึง
อ่ะถ้างั้นก็ลงมาทางนี้ดีกว่า
อ่าพาดูด้านนอก
เพราะฉะนั้นในบ้านเราก็ดูครบแล้วเนาะ
ครบแล้วครับ
อ่าไป อ่ะข้างหลังก็ลงมาตาม
อ่า
step ได้อีก
นี่โอ้โห
มา ขอปิดไปหน่อยวันนี้ลมแรงค่ะขออนุญาตปิดประตูให้เขาก่อน
ขออนุญาตดูตู้ ลมแรงจะตีเดี๋ยวมันจะตีผนัง
อือฮึ
นี่อ่า
อ่ะ
ตรงนี้ก็เป็นช่วงหลังบ้านนะครับ
อืมเนี่ยมันกว้างๆเลย
อ่า
เรายังทำอะไรได้อีกเยอะเลยนะตรงเนี้ยค่ะที่เขาปูไว้เนี่ยค่ะ
อ่า ทำจะทำทำพูดถึงว่าทำเป็นรางซักล้างก็ได้นะต่อเติมหลังคามันนิดนึงไว้
อืม
ตั้งคงเครื่องสะพงเครื่องซักผ้าได้
อ่าเพราะตรงนี้ก็มีก๊อกนี่ค่ะมีก๊อกสนามให้
อ่า
อ่า
อ่ะท้าด้านข้าง
ตรงนี้เขาก็วางระบบรดน้ำมาให้หมดนะ
นี่นี่เห็นไหม
เนี่ยค่ะ
อ่านี่ตัวควบคุมอยู่นี่
นี่
นี่อ่า
เดี๋ยวเขาจะทำให้นะคะทั้งหมดเลย
ตอนนี้มันเป็นแมนนวลอยู่
อืม
อ่านี่ปั๊มนี่เดี๋ยว
ทำออโต้
วันสองวันเดี๋ยวจะเอากล่อง กล่องควบคุมมาติดให้เป็นกล่องออโต้
อ่าโอเคแต่ว่าอันเนี้ยได้แน่ๆเนี่ยเคาะแล้วนะน้ำเต็มเลย
อ่า ได้แน่ๆอันนี้คือ ประมาณสักสองพันลิตรนี่ สองพันลิตรแล้วอันนี้ก็แถมให้ลูกค้าไปเลย
ใช่นะคะแล้วก็ด้านข้างบ้านเนี่ย
อ่า ก็
คือชอบตรงที่ว่าเขาเทปูนไว้
เขาเทปูนทั้งหมดเลยนะนี่อาพาไปดูเลย
เนี่ยเนี่ยสะอาดสะอาดเนี่ย
นี่อ่านี่
เนี่ยสะอาดมากเลยอ่ะ
แล้วก็เดินอ่ะเดินพาเดินไปด้านนี้ก็ได้
อ่ะเดิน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 อ่ะ เนี่ยค่ะ
อ่า
เนี่ยตรงเนี้ยทำความสะอาดง่ายแล้วอย่างหนึ่งเราก็มีสเปซเราก็คือไม่ได้ติดกับ
เพื่อนบ้านเลย
เออเรามีเรามีช่อง
เรามีพื้นที่ว่างอยู่อยู่เราไม่ได้เบียดเขาไปเลย
อืมเรามีพื้นที่ อ่ะตรงนี้ก็มีก๊อกสนามอีก
อ่ามีกล้องสนามรอบบ้านเลยนี่
อ่ะเนี่ยค่ะ
โอ้โหเพื่อนบ้านพร้อม
ฝั่งนู้นเราก็เลยยังไม่ได้พาดูใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวพาดูนิดนึง
อ่ะไปไป
ไปเดินเลยจ้ะ อ่าขออนุญาตพาอ้อมสักนิดนึง
อ่ะ
นี่
อ่ะตรงนี้ก็ลมเย็นสบายมากๆเลยชอบมาก
อ่าในด้านข้างก็มีพื้นที่เหลือๆ
ตรงเนี้ยยังสามารถมาต่อเติมได้นะ
เผื่อใครมีลูกมีหลานทำเป็นสนามเด็กเล่นนะให้ลูกหลานวิ่งเล่นได้เลยเนี่ยโอ้โหสะดวก
ตรงนี้นะคะบอกได้เลยว่าว่าเออเราปูหญ้าไว้เนี่ยเพื่อให้แบบดูแบบเขียวๆ
ครับ อ่าดูสดชื่นดูสบายตา
สบายตา แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบเขาเรียกว่าปลูกต้นไม้ทำสวนทำอะไรเงี้ยค่ะพื้นที่ตรงเนี้ยนะคะเราสามารถขุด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 แล้วก็ปลูกต่อได้เลยนะ
ได้เลย อ่าหรือว่าใครชอบแบบนี้ก็ได้อีกรูปแบบหนึ่ง
อืมแต่ว่าเราก็ทำเอาไว้ให้สำหรับคนที่ชอบเขาเรียกอะไรสนามหญ้าเขียวๆอืม
อ่า เขียวๆอ่า
ต้องบอกว่าบ้านหลังนี้นะคะ ใครที่ชอบบ้านที่อยู่แบบสไตล์ในเขาเรียกในตัวตลาด
อ่าในโอ้ตรงนี้ก็แทบใจกลางจอมบึงแล้วนะ
อ่าอันนี้บอกได้เลยว่าตอบโจทย์มากๆเพราะว่าตรงนี้ค่ะบอกเลยว่าจอมบึงเนี่ยมีสองเทศบาลนะ
อ่า ครับผม
แต่ว่าของเราเนี่ยขึ้นกับเทศบาลจอมบึงนะ
อ่า
เนี่ยแต่ว่าถัดไปนิดเดียวก็เทศบาลจอมพลแล้วอะ <laughs> ใช่แต่ว่ามันคนละเขต
โหอยู่ใกล้กันกันเลยประมาณสัก หนึ่งกิโลอ่า หนึ่งกิโลถึงเลย
เออนะคะ
อ่า
ก็กรมที่ดินเอ่ยหรือว่าร้านค้าร้านอะแม้กระทั่งด้านหน้าเนี่ยไปแค่นิดเดียวเนี่ยก็ถึงคาเฟ่แล้วอะ
โอ้ คาเฟ่อ่าเขาเรียกอะไร
คาเฟ่แมวพี่เรียกคาเฟ่แมว
อ่าอ่ามีคาเฟ่ด้านหน้าออกไปมันไม่ถึงหนึ่งกิโลก็มีคาเฟ่อ่าอยู่โซนเป็น
เออ ยูโอโซนนะคะก็จะมีแมวตัวโตๆอยู่ข้างหน้าเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เข้าไปตลาดจอมบึงประมาณสักสามสี่กิโลถึงไหมประมาณนะ
ประมาณสามกิโล
อ่าถึงตลาดจอมบึงเลยตรงนั้นก็จะมีพวก
อ่ะ เอ่อพวกเอ่อต
อะไรอะอบตอำเภออ่าโรงเรียนอนุบาลมหาวิทยาลัย
อ่ะ
อยู่ตรงนั้นเลยสะดวกสบาย
คุณ ก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่จะใช้สถานที่ราชการก็ประมาณสามกิโลนะคะในเขตนั้นนะคะมีให้หมดเลยนะคะมีธนาคารมีพวกร้านเอ่อเขาเรียกมินิทั้งหลายแหล่นะคะมินิบิ๊กซีโอ้โหแต่มินิบิ๊กซี
ครับผม อ่า อ่ามีหมด โลตรงโลตัสก็มี
ไม่ใช่แค่หนึ่งบิ๊กซีนะเรียงกันเป็นตับเลยทั้งซ้ายทั้งขวา
อ่ามีซีจงซีเจโหครบเครื่องเลยอ่า
เออ ใช่นะคะเซเว่นซีเจเนี่ยบอกได้เลยมีครบเลยค่ะ
มีครบหมดอ่า
อืมโลตัส
ของกินของใช้เพียบพร้อมอ่ะผมถามเพิ่มเติมนิดนึงตรงนี้ห่างจากโรงพยาบาลสักกี่กิโลครับ
ตรงนี้นะคะห่างจากโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจอมบึงเนี่ยประมาณแค่ สองจุดเจ็ด กิโลไม่ได้ประมาณเลยเป๊ะๆเลยอะ
โอ้โห เป๊ะๆเลยนะโอ้ใกล้ๆเลยสะดวกสบายเพียบพร้อม
ใช่เออ แล้วก็เข้าตัวตลาดเนี่ยก็ตีเป็นประมาณสามกิโล
โอ้โห
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะบอกว่าความสะดวกสบายเนี่ยใช่เลย
ใช่เลยสุดๆเลย
ถนนใหญ่
สิบเมตร
สิบเมตร
เพื่อนบ้านมีแล้ว
ใช่
ประปามีแล้วไฟฟ้ามีแล้วประปาภูมิภาคด้วยสำคัญโอ้โห
อืม ถูกต้องทุกอย่างมีครบ
สะดวกสบาย อ่า
แล้วก็บ้านเนี่ย เป็นอยู่กันเป็นครอบครัวได้เลยนะเพราะมันต้องสามห้อง
อ่า โอ้โหแล้วบอกเป็นบ้านสร้างใหม่กิ๊บๆเลยหลังนี้อ่ะ
ใช่แล้วแถมยังยื่นกู้ได้นะเกินราคาที่เราขายอีก
อ่าเขากระซิบเลยข้างๆกันเนี่ยเขาเพิ่งไปกู้มาล่าสุดเลยธนาคารให้มาสักสองล้านสาม
ใช่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่ยื่นกู้นะคะบอกได้เลยว่ายื่นกู้ได้เต็มจำนวน
อ่า อ่า
อืมไม่ต้องกลัวว่าเออราคามูลค่าจะถึงไหม
อ่าเราประเมินอ่าเราประเมินมาให้เรียบร้อยแล้ว
กับที่ขาย ใช่
อ่าใครที่สนใจก็ช่องทางการติดต่อเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้เหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
อ่าใครเข้ามาได้
ก็ ได้เลย
สำหรับวันนี้ผมและพี่ขวัญขอตัวลาไปก่อนสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ